สวัสดีครับ อยู่ช่อง Fig Tree Khonkaen นะครับ วันนี้ดีใจมากเลยครับ พันธุ์นี้ออกรอบที่3ของ3ปีนะฮะ พันธุ์ได้จากสวนคุณปีแอร์นะครับผม จากฝรั่งเศสนะครับผม พันธุ์นี้รสชาติก็จะ ออกทางสตรอเบอรี่สักหน่อยนะครับ ลูกเล็กแต่ว่าอร่อยนะครับผม จำชื่อพันธุ์ไม่ได้นะครับ แต่ว่า ดีเลยครับพันธุ์นี้ดีเยี่ยม อร่อยนะครับผม เป็นพันธุ์ลูกออกสีเขียวหน่อยออกสีเหลืองแล้วก็ไส้ในจะเป็นสีแดงลูกเท่า ประมาณนิ้วโป้งมือเนี่ยครับผม วิธีการสังเกตตัว ตาดอก ตัวนี้กดกิ่งฟอสซิลนะครับ กิ่งแก่ไม่ได้ตัดเลย นะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาโตแบบธรรมชาติไม่ได้ตัดแต่งเลยนะครับผม วิธีการสังเกตนั้นจะสังเกตได้ไงบ้างนะครับ ว่าตาดอกกับ กิ่งฟอสซิลนะฮะว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนี่ยครับดูที่ตัว ตาของเขาได้เลยนะครับ เนี่ยฮะ ตาเขาจะมีคู่กัน อันนี้เป็นออกลูกมาแล้วฮะ อันนี้ตาดอกนะครับผมแล้วก็ข้างๆนี้จะเป็นตายอด นะครับ สังเกตได้ง่ายครับผมถ้าตัวไหนเนี่ยมันมี2จุด เหมือนกับตัวนี้ครับยังไม่ทันได้ออก นี่ฮะยังไม่ทันได้ออก นี่ฮะ เพื่อนๆมันจะมี2จุดเนี่ยฮะ นี่ครับก็คือแนวโน้มที่มันจะออกลูกได้ก็ถือว่าดีแล้วก็ดกนะครับตอนนี้เห็นที่เห็นอยู่ก็ นับได้น่าจะ 30 ลูกขึ้นครับ1 2นี่ครับ1 2 3 4 5 6ยังไม่ได้นับอันอื่นนะครับผม เนี่ยฮะ ยอดเขาก็ออกด้วยนะครับผมตอนนี้ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งที่ ออกแบบธรรมชาติครับเนี่ยครับ นี่ฮะ นี่ครับยอดอ่อนเขาก็ออกดอกด้วยนะครับผมนี่ฮะ ออกยอดออกลูกด้วยนะครับผมนี่ครับอันนี้อันหนึ่งเพราะว่าให้เขาสะสมอาหารเองแล้วก็ ให้เขาโตเองแบบธรรมชาตินะครับผมตัวนี้ ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วครับนี่ครับ สูง2 เมตรครึ่ง ลำต้นก็ใหญ่นี้แท้ยันรากเนี่ยนะครับ ทนฝนมากเลย นะครับเป็นพันธุ์ที่ นี่ฮะ อันนี้ตา ยอดเขาข้างล่างเนี่ยครับผมโอ้อันนี้ยอดเหี่ยว อันนี้เขาไม่โตนะครับ เขาน่าจะดึงออกได้ นี่เขาไม่โต นี่ฮะ อันนี้เขาเหี่ยวไป ขึ้นมาไม่ไหว แห้งก่อนนะครับผม อันนี้ ยอดออกด้านข้างด้านล่าง นะครับ ด้านล่างก็มียอดขึ้นมา เนี่ยฮะ อันนี้แท้ยันรากเลยครับ แน่นแล้วโอ้ ต่อ รากแสดงว่าเดินไปเยอะแล้วครับผม เนี่ยฮะ การพัฒนาการบางพันธุ์เขาก็ อยู่ได้ครับ ทนฝนได้เหมือนกับพันธุ์นี้แต่ว่า ผมไม่อยากจะให้เสี่ยงดีกว่า เพราะว่าผมก็ เจ็บมาเยอะอยู่นะครับผม ซื้อมาน่าจะ 30 พัน เน่าตายไปเยอะเลย เกือบหมด เพราะว่าลองเอาตากฝนดูเทสตัวเอง แล้วมาเจอทางออกที่ว่าลองได้ใช้ตออิตาลีน่าจะโอเค นะครับผม ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามชมเทคนิคการ อันข้างล่างนี้ก็น่าจะออกด้วยนะครับผมนี่ฮะกิ่งสดที่มันออกมาข้างบนไอ้นี่ครับ ออกมาด้านข้างต้นนี่ นี่ฮะออกมานะกิ่งสดก็ออกด้วยโอ้ อาหารในต้นลำต้นน่าจะเยอะครับผม ออกเกือบทุกกิ่งเลยฮะทีนี้ก็เดี๋ยวจะอัปเดต คลิปหน้าให้ดูอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ราสเบอร์รี่ลาเต้ ปลูกไปข้างๆกันตรงนี้ เป็นถุงเอานะครับขี้เกียจใส่เข่ง เอาแบบ ปล่อยทิ้งแบบ ช่างแม่ง <laughs> โทษทีที่อันนี้หน่อยนะครับผม อยากทดสอบดูเฉยๆครับ มันก็ทนจริงๆครับผม ตอป่าอิตาลีสุดยอด ใช้ได้ก็ยอมรับเลยนะครับผม ก็เดี๋ยว ถ้ามันออกเต็มต้นไง เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนึงนะครับผม ว่าเป็นไงบ้างความสวยงามสดใส ผลไม้สวรรค์จริงๆครับ เพราะว่ารสชาติสุดยอดมาก กินกับกาแฟนี่เยี่ยมเลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนนะครับ ที่ติดตามช่อง Fig Tree Khonkaen มาที่นี้ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการนำเสนอการสังเกตุตาดอกกับตายอด คู่กัน นะครับ ว่า สังเกตยังไงบ้าง แล้วก็ แนวทางในการ ดูแลของผมสำหรับต้นนี้เป็นยังไงบ้าง อันนี้ต้นนี้ปล่อย ไม่ได้ตัดบ่อย เพราะว่าไม่ได้ตัดบ่อย เพราะว่าอยากให้ เขาสะสมอาหารแล้วก็ ปู้ แตกออกลูกเลยฮะ 3 ปี ปีก่อนออกนิดนึงแล้วก็ร่วง เพราะว่าอากาศร้อน อีกปีที่แล้วออกเยอะ แต่ว่าก็น่าจะร่วงอีก เพราะว่าอาหารไม่พอ แต่พันธุ์นี้ไม่ร่วงนะครับ เพราะว่ามันน่าจะได้อายุของต้นมันถึงจะติด ปีนี้น่าจะติดครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนนะครับ ที่ติดตามช่อง Fig Tree Khonkaen มาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ